ลมร้อนเดือนเมษายนพัดเอื่อยๆไปตามซอกซอยอันเงียบสงบของหมู่บ้านจัดสรร เสียงจิ้งหรีดระงมไปทั่ว ราวกับกำลังบรรเลงเพลงกล่อมเมืองที่หลับใหล แต่สำหรับแทน คืนนี้เป็นคืนที่ยาวนานเป็นพิเศษ เขากำลังหงุดหงิดกับงานที่ค้างคา จึงตัดสินใจลงมาว่ายน้ำคลายเครียดที่สระส่วนกลางของหมู่บ้าน ซึ่งปกติจะปิดให้บริการตอน4 ทุ่ม แต่เขามีกุญแจสำรองสำหรับเข้าออกเป็นการส่วนตัว เมื่อมาถึงสระว่ายน้ำ แสงไฟนีออนสีขาวจากอาคารโดยรอบส่องกระทบผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ แต่กลับทำให้เขามีความรู้สึกวังเวงมากกว่าจะสดใส แทนเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว โดดลงสู่ความเย็นของผิวน้ำทันที ความเหนื่อยล้าจากการทำงานดูเหมือนจะจางหายไปชั่วขณะ เขาว่ายไปว่ายมาอยู่พักใหญ่ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาก จนกระทั่งจู่ๆ เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ ก็ดังขึ้นมาจากอีกฝั่งของสระ แทนชะงัก ฝีเท้าที่กำลังเตะน้ำหยุดนิ่ง เขามองไปที่ต้นเสียง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาคิดว่าคงเป็นลมพัด หรือไม่ก็สัตว์เล็กๆตกลงไป แต่แล้วเสียงกระเพื่อมก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดูเหมือนจะเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แทนเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เขาพยายามเพ่งมองไปยังความมืดสลัวรอบๆสระ แต่ก็ไม่เห็นอะไร ทันใดนั้นเอง ผิวน้ำด้านหน้าเขาก็เริ่มปั่นป่วนเล็กน้อย เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ แทนถอยหลังอัตโนมัติ ใจเริ่มเต้นแรง เสียงหัวเราะคิกคักแผ่วเบาก็ดังขึ้นมาจากใต้น้ำ เสียงนั้นเย็นยะเยือก ฟังดูเหมือนเสียงเด็กผู้หญิง แทนรีบโผล่ศีรษะขึ้นเหนือผิวน้ำ พยายามกวาดสายตามองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใครเลย ใครน่ะ แทนตะโกนออกไป เสียงของเขาดังก้องไปทั่วบริเวณที่เงียบสงัด ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมหายใจของเขาที่หอบถี่ๆ ฉับพลัน แสงไฟบริเวณสระก็ดับลงทั้งหมด เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องสลัวลงมาบนผิวน้ำที่มืดมิด แทนตกใจจนตัวแข็ง เขามองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดมิดตรงหน้า และเขาก็รู้สึกได้ถึงสัมผัสอันเย็นเฉียบที่ข้อเท้า ราวกับมีมือเล็กๆมาจับ แทนสะดุ้งสุดตัว รีบเตะขาออกไปอย่างแรง และว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเท้าสัมผัสพื้นกระเบื้องสระ แทนรีบปีนขึ้นมาจากน้ำทันทีด้วยความทุลักทุเล เขาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอก ในขณะที่เขากำลังวิ่งหนี เขาก็เหลือบไปเห็นเงาร่างเล็กๆ ยืนอยู่ตรงกลางสระน้ำ เงาที่ไม่ได้ขยับ ไม่ได้หายใจ แต่ยืนนิ่งอยู่กับที่ ผิวน้ำรอบๆร่างนั้นนิ่งสนิท ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แทนพยายามเพ่งมองไปยังเงาร่างนั้น เขาก็เห็นเพียงความมืดดำกับดวงตาคู่หนึ่ง ที่เรืองแสงสีแดงก่ำมองมาที่เขาอย่างไม่มีแววตา เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้น ราวกับมาจากใต้น้ำ เสียงเด็กผู้หญิงคนเดิม มาเล่นน้ำด้วยกันสิ แทนไม่รอช้า เขาวิ่งหนีออกจากบริเวณสระว่ายน้ำอย่างไม่คิดชีวิต โดยไม่ทันกลับไปมองแม้แต่น้อย ตั้งแต่วันนั้น แทนไม่กล้าลงไปว่ายน้ำที่สระส่วนกลางอีกเลยในยามค่ำคืน เรื่องราวของน้องแป้ง เด็กหญิงที่เคยจมน้ำเสียชีวิตในสระว่ายน้ำแห่งนี้เมื่อหลายปีก่อน ผุดขึ้นมาในความคิดของเขา และเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมสระว่ายน้ำแห่งนี้จึงมักจะเงียบสงัดไร้ผู้คนในยามค่ำคืน บางทีน้องแป้งอาจจะยังคงรอเพื่อนเล่นอยู่เสมอ ในความมืดมิดของสระน้ำยามดึกสงัด